สวัสดีครับ ก็ <coughs> พูดคุย กับวันที่ 10 เมษายน ก็ <coughs> สมมติว่า สมมติว่า มีคนถามเรื่อง อุทิศบุญนะครับ กุศลให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ หรือว่าเทวดามีจริงไหมนะครับ ผีมีจริงไหมนะครับ คือถามในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ใครก็ตอบได้นะครับ แต่ว่า มันจะจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ มีคนที่ รู้จริงเห็นจริงไหมเรื่องวิญญาณเรื่องเทวดาเรื่องภพภูมิ เรื่องบุญนะครับ อันนี้นะครับ สังเกตดูนะครับตอบได้ทุกคน แต่ว่าความน่าเชื่อถือมันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นพระก็จะมีความน่าเชื่อถือ แบบหนึ่ง เป็นคนธรรมดาก็จะมีความน่าเชื่อถืออีกแบบหนึ่งนะครับ อยู่ที่ องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับแต่ ใครก็ตอบได้นะครับแต่ว่าเขาจะเชื่อไม่เชื่อนะครับแค่นั้นเอง เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับ ขนาด
โฟล์คลิฟต์15ค่ะ04
บางท่านนะครับบางองค์บางคนที่ตอบเป็น ที่น่าเชื่อถือนะครับสุดท้ายเราก็ยัง สงสัยเพราะเราไม่เคย เห็นไม่รู้ไม่ได้สัมผัสนะครับสัมผัสไม่ได้ แต่ เวลาเราฟัง คนที่ถามเรื่องนี้กันนะครับเขาจะคุย นะครับ เขาน่าจะคุยเรื่องจริงนั่นแหละจริงสำหรับเขานะ ที่เขาเห็นที่เขาสัมผัสที่เขาได้แต่เราถ้าเราไม่เห็นแบบเขามันก็ยังมีความสงสัยนะครับ เพราะฉะนั้นการสอนธรรมะประเภทนี้นะครับ ก็ ให้ ย้อนไป ที่คำสอนพระพุทธเจ้านะครับอย่าไปเชื่อนะครับ
หัวหน้าสำราญป้อมสองขออนุญาต 64 หนักค่ะ
จนกว่ามันจะเป็น ปัจจตังนะครับ เรา รู้ได้ด้วยตัวเราเองนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องไปต่อต้านนะครับ ก็ฟังได้นะครับ เพราะบางทีเราจะฟังแต่เอาแต่ สาระมากๆก็ไม่ได้นะครับบางทีมันก็ต้องมีเรื่อง ประมาณว่าเรื่องเล่าเรื่องนิทานเรื่องจินตนาการนะครับก็ฟังได้ก็ให้เกียรติคนเล่านะครับ แต่เมื่อไหร่เราถึง เราสัมผัสได้เรารู้จริงนะครับอันนั้นก็ ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นมันจะไม่มีนะครับหรือว่าเรา ยังสัมผัสไม่ได้มันจะ ไม่จริงนะครับ
คนที่พร้อมเสมอ
คนที่
หัวหน้าสำราญป้อมสองขออนุญาต 60หนักค่ะ
มีสติปัญญามากๆก็จะรับฟังนะครับ เชื่อไม่เชื่อนั้นก็ พระพุทธเจ้าก็บอกแล้วนะครับเราต้อง ทำเองนะครับไม่ว่าจะดีจะชั่วจะเรื่องวิญญาณเรื่องบุญบาปนะครับ แต่เรื่องบุญบาปนี่ก็น่าจะสัมผัสได้เร็ว ได้ชัดเจนที่สุดนะครับเพราะว่าพอเราให้หรือทำบุญอะไรจิตใจมันเป็นความสุขนะครับอันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่สัมผัส ได้ง่ายได้รวดเร็วที่สุดแล้วแหละนะครับ แต่ถ้าให้แล้วรู้สึก เสียดายหนักหน่วงอันอาจจะไม่ใช่บุญที่แท้จริงแต่ก็ได้อยู่มันได้น้อยนะครับ คนที่ออกมา พูดธรรมะนะครับสมัยนี้นะครับ ถ้ายังไม่ถึงขั้นนะครับไปเปิดสำนัก เก็บเงินนะครับ ก็ คือยังไม่มีเงินไปเปิดนะครับ ไม่มีเงินไม่มีความรู้ไม่มีโครงการนะครับที่จะไปเปิดได้ก็เลยยังไม่เปิดนะครับ หรือคนที่เขาเปิดนะครับ สำนักเปิด อบรม เปิดคอร์สเปิดอะไรครับเขาก็ทำไปด้วยใจกุศลนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับมันมีประเภทที่ว่า มันเป็นธุรกิจนะครับมันเป็นธุรกิจในการ ทำมาหากินนะครับ ท่านคงเคยได้ยินนะครับว่า พระท่านเคยเทศไว้นะครับว่า ท่านลงไปนรกนะครับท่านเห็นคนที่ตกนรกอะเยอะที่สุดคือพระนะครับพระ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแต่ผมก็ อยากจัดคลิปไว้นะครับว่า ที่พระพุทธเจ้าท่านนะครับ ไม่สอนให้รับเงินและพระองค์ก็ทำให้ดูนะครับ ไปไหนมาไหนพระองค์ก็ พระดำเนินด้วยพระบาทเปล่านะครับ พระองค์ก็มีบาตรใบเล็กๆนะครับใบเดียวนะครับ มีจีวรมี เครื่อง ใช้ นิดเดียวนะครับท่านทำให้ดูแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ เราเป็น พุทธบริษัทนะครับดูให้ดีนะครับเรา อาจจะ ได้ไปลงนรกกับ พระนะครับ ที่ท่านทำบุญนะครับ เพราะมันเป็น เชิงนะครับ เชิงธุรกิจนะครับ เขา แต่ว่าผมไม่ได้ต่อต้านนะคือว่าบางทีเนี่ยคนที่สร้างสำนัก แล้วก็ หารายได้จากการรับบริจาคสร้างโน่นสร้างนี่นะครับ รับมา10 ล้านช่วยสังคม5 ล้านนะครับพัฒนาวัด5 ล้านอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะครับ ก็ถือว่า ดีนะครับ ก็ไม่แน่คนที่ไปบวชคนที่ไปอยู่ในสำนักนั้นๆนะครับไปสู่สำนักนั้นๆก็อาจจะ กลายเป็น พระอรหันต์ได้นะครับเหมือนพระพุทธเจ้านะครับ ไปหาอาจารย์ตั้งหลายคนนะครับ พระอาจารย์ก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้ากลับได้เป็นพระพุทธเจ้านะครับก็ สถานที่ปฏิบัติธรรมบางที่นะครับ ที่จริงจุดประสงค์ของเขานะครับ บางคนที่แรกเลยเขาตั้งมาเพื่อหาเงิน เขาตั้งธงมาเลย อย่างสมมติอายุ35เขาเห็นแล้ว มันเป็นบริษัทเดียวที่แบบว่า ลงทุน แค่ซื้อที่ นะครับ แล้วก็สร้างสถานที่ให้มันน่า ศรัทธา ไปขออนุญาตทำเป็นสำนัก แล้วก็หา หรือศึกษาเองหรือหาคนที่ เทศเก่งๆนะครับ เรียกว่า หลอกล่อคน หลอกล่อคนมาได้บุญ โดยการสละทรัพย์ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรคนที่ไปสละทรัพย์เขาก็ไปด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ นั่นแหละ เขาก็ได้บุญจริงๆแต่คนที่ตั้งธงว่า จะเปิดสำนักเพื่อที่จะ ทำธุรกิจ ขายบุญนะครับส่วนมาก นรกอเวจีเขารอเขาอยู่นะครับเขาอาจจะไม่รู้แต่ผมว่า ผมก็เพิ่งคิดได้ตอนนี้ผมอายุ52นี่แหละแต่ก่อนผมก็มืดตึ๊บผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วไม่กล้าพูดด้วย กลัวมันจะบาปนะครับแต่ผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วว่าผมไม่กลัวนะครับอะไรที่ผมจะ ช่วยพระพุทธเจ้านะครับในการ เผยแพร่คำสอนนะครับหรือว่า ปกป้องนะครับไม่ได้ปกป้องว่าศาสนาพุทธเจ้าไม่ต้องปกป้องนะครับ ที่เขาพูดปกป้องเนี่ยคือว่าเขากำจัดพระที่เมาเหล้าเสพยา มีเมีย นะครับ พระนักเลงอะไรเงี้ยเขาก็จะกำจัดออก แต่ว่าศาสนาพุทธเจ้าไม่ต้องปกป้องเพราะว่าไม่มีใครทำอะไรได้นะครับ เคยได้ยินไหมครับที่ท่านบอกว่าไม่มี คุณถมน้ำลาย รถฟ้านะฟ้าก็ไม่สกปรกไม่เปื้อนนะครับมันจะมาโดนหน้าเราเองนะครับ ต่อให้คุณ มีฤทธิ์มีเดชแค่ไหนคุณก็ ทำลายศาสนาของ พระพุทธเจ้าไม่ได้เพราะมันเป็น ธรรมชาตินะครับธรรมชาติของคนนะครับ คนทำดีก็ คุณทำดี10 ปีนะครับ คุณก็ได้ดีตั้งแต่วันแรกนะครับ ไปจนถึงวันปีที่10แล้วก็ ก่อนคุณตายนาทีหนึ่งคุณก็จะจำแต่เรื่องดีๆ ถ้าคุณทำชั่ว10 ปี คุณก็ได้ความชั่วตั้งแต่วันแรก แล้วก็10 ปีเต็มนะครับ ก่อนตายคุณก็คงจะคิดเรื่องดีๆไม่ได้ ก็แค่นั้นมันเป็นธรรมชาตินะครับ ถึงพระท่านหรือว่าถึงสำนักนั้นเขาจะตั้งเพื่อ ตั้งเป้าหมาย ในการจัดตั้ง สถานที่ทำมาหากินของเขาคือ ตั้งใจที่จะหาเงินนะครับ เขาคิดได้อายุ35พอ60เขามีเงินเป็นร้อยๆล้านแต่ว่าเขาไม่รู้ เขาไม่เชื่อว่านรกอเวจีมีจริงไงเขาก็เลยกล้าทำนะครับไม่ได้เป็นทุกคนไม่ได้เป็นทุกสำนักนะ ผมคิดว่าอาจจะมีสัก สำนัก ครึ่งสำนักนะในบ้านเราที่ มีเป้าหมายนโยบายแบบนี้นะครับ แต่ก็ มีแบบครึ่งๆนะครับวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งช่วยสังคม แล้วก็ เอามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันนะครับแต่ว่าจะมีแบบพระพุทธเจ้านะครับ สักคนหนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแบบพระพุทธเจ้าเลยนะ เอาแบบพระพุทธเจ้าเลยนะครับ เดินพระบาทเปล่านะครับหรือว่า เดี๋ยวนี้มีไหมนะครับ ฉันมื้อเดียวจริงๆนะครับก็มีจีวรมีเครื่องนุ่งห่มเท่าที่จำเป็นพระพุทธเจ้าท่านแสดงให้เห็นตลอด 45 ปีที่พระองค์เผยแผ่ ศาสนานะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ เรา ไม่ใช่ว่า พากันทำ ไปตาม ความคิดของกลุ่มตัวเองไม่พอนะครับ แทบจะ ไม่เอาอย่างพระพุทธเจ้านะครับ เขาเรียกว่า เป็นกบฏนะเป็นกบฏต่อ คำสอนนะครับคือพยายามจะทำให้โด่งดังนะครับไปใน เอาบางคำสอนพระพุทธเจ้ามานะครับแต่ว่า ตัวคนที่บวชไม่ทำเหมือนพระพุทธเจ้านะครับ คือ คุณไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินส่วนตัวหรอกครับ พระพุทธเจ้าไม่มีเลยใช่ไหมพระองค์ถึง เผยแพร่มาได้ตั้ง 2,000 กว่าปีนี่ครับ ไม่เห็นพระองค์ขี่เกวียนทั้งที่พระองค์ก็จะให้เสด็จพ่อท่านทำให้จะเอาหรูขนาดไหนก็ได้ใช่ไหมครับ มันอยู่ที่ ความดีคำสอนที่พระองค์สอนนะครับตัวอย่างที่พระองค์แสดงให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับพวกเรา overact ทำมากมายเกินกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านทำให้ดู มากนะครับ แล้วทำให้คิดดูว่าพระรุ่น อีกรุ่นลูกรุ่นหลานอีก 200-300 ปีจะเป็นยังไงใช่ไหมครับรุ่นนี้ก็ แทบจะขี่เครื่องบินส่วนตัวแล้วถูกไหม นะครับ แต่ผมเชื่อว่าพระอรหันต์ ที่ดีที่รักษา แบบอย่างแบบพระพุทธเจ้าไว้ยังมีเยอะด้วยนะครับ สวัสดีครับ